สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกมองเป็นปีศาจได้ง่ายที่สุด เพราะเมื่อถูกใส่ร้ายท่านทรงแก้ตัวไม่ได้ จากผลการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและก็ทิศทางการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าน่าจะเป็นการแพ้อย่างยับเยินในเวทีรัฐสภาของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ถ้าว่ากันตามมารยาททางการเมืองนะครับพรรคการเมืองพรรคนี้เขาควรจะต้องยอมรับในความประมาทของตัวเอง หรือว่าสิ่งที่เขาทำพลาดไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกลับกลายเป็นว่ามีการปลุกระดมมวลชนให้โจมตีรัฐสภาที่ถือว่าเป็นสถาบันทางการเมืองหลักของชาติ ซึ่งหนึ่งในวาทกรรมที่เอามาใช้ปลุกปั่นที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือการอ้างเสียงประชาชน 14 ล้านเสียง ที่ถูกเอามาใช้ปลุกปั่นสร้างความเข้าใจผิดๆให้กับประชาชน ทีนี้พอบรรดาแฟนคลับของพรรคนี้เขาเกิดความเข้าใจผิด เขาก็ใช้วาทกรรมเนี้ยเอาไปข่มขู่ฝ่ายอื่นที่เป็นตัวแทนของประชาชนอีกกว่า 52 ล้านเสียง ซึ่งวิธีแบบนี้นะครับ มันเป็นการไปทำลายบรรยากาศทางการเมืองที่ดูท่าว่าจะสงบลงหลังการเลือกตั้งเนี่ยให้กลับมาคุกรุ่นขึ้นอีก
ถ้าพูดกันตามหลักรัฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับ มันพลาดมาตั้งแต่การที่เขาประกาศตัวเองว่าเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แล้วครับ เพราะว่าการกระทำแบบนี้ไม่มีประเทศไหนในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเขาทำกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปกครองในระบอบประธานาธิบดีที่มีการเลือกตั้งฝ่ายบริหารโดยตรงนะครับ ที่เราออกไปเลือกตั้งกันเนี่ยคือเราไปเลือกสสเพื่อเป็นผู้แทนของเราเข้ามาในสภา เพราะฉะนั้นต่อให้มีพรรคการเมืองไหนได้ที่นั่งในสภามากที่สุด ก็เป็นแค่พรรคที่มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนคนอื่นเท่านั้นครับ ส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีในประเทศประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ยนะครับ จะต้องมีการผ่านมติของรัฐสภาก่อน ซึ่งนั่นก็คือการไปเลือกนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งในสภา ทีนี้พอเราเลือกได้แล้วใช่ไหมครับ ประธานสภาจึงค่อยถวายชื่อให้พระมหากษัตริย์ทรงโปรดเกล้าลงมาตามลำดับ นั่นแหละครับถึงจะเรียกตัวเองได้ว่าเป็นนายกตามประเพณีการปกครอง ซึ่งเนี่ยเป็นหลักการง่ายๆที่ผมงงมากนะครับว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยทำไมเขาถึงไม่เข้าใจกัน
คือถ้าพูดกันให้ชัดๆเลยก็คือในระบบรัฐสภานี้นะครับไม่ใช่ว่าพรรคการเมืองพรรคไหนที่ได้เสียงสสมากที่สุดจะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเองได้นะครับและนอกจากจำนวนเสียงสสแล้วเนี่ยเขายังมีกติกากำหนดไว้อีกด่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือนายกและก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องได้รับการไว้วางใจจากรัฐสภาเสียก่อนถึงจะมีอำนาจหน้าที่โดยชอบธรรมได้เพราะฉะนั้นจะมาเหมาเอาแค่ว่าได้จำนวนสสมากกว่าพรรคอื่นแล้วต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่อันนี้ไม่ถูกต้องตามหลักการครับซึ่งความเห็นชอบจากรัฐสภานี้นะครับก็จะรวมถึงเสียงของสวที่เข้าร่วมด้วยตามบทเฉพาะกาลตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ซึ่งประเด็นนี้นะครับถ้าใครออกมาโจมตีว่าไม่เป็นประชาธิปไตยบอกไว้เลยว่ากำลังพูดโกหกแบบหน้าไม่อายครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 เนี่ยได้รับการลงประชามติซึ่งถือว่าเป็นนกลไกแบบประชาธิปไตยทางตรงที่ทันสมัยที่สุดนะครับและประชาชนไทยส่วนใหญ่ในปี 2559 เขาก็รับรองอำนาจสวด้วย อีกทั้งตำแหน่งสวนี่นะครับก็ไม่ได้มาจากการแต่งตั้งเพียงอย่างเดียว ยังมีที่มาจากการเลือกสรรจากผู้เชี่ยวชาญ หรือว่ามีคุณวุฒิแต่ละสาขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบใช้วาทกรรมว่าสวไม่เป็นประชาธิปไตยบ้าง สวถูกใบสั่งมาบ้าง ก็อยากจะถามกลับเหมือนกันนะครับว่าที่ออกมาพูดอย่างเนี้ยเคยอ่านรัฐธรรมนูญมาบ้างหรือเปล่า มีความรู้เรื่องนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าแค่ไปฟังอินฟลูเอนเซอร์คนไหนเขาพูดมาแล้วก็เชื่อตามๆกันไป
และด้วยความมั่นอกมั่นใจออกนอกหน้าของพรรคการเมืองพรรคนี้เนี่ยนะครับพอถึงตอนเวลาที่เขารวมเสียงเลือกนายกจริงๆแล้วรวมเสียงไม่ถึงเนี่ยก็เกิดอาการหน้าแตกแล้วก็เกิดการไปกดดันคุกคามคนอื่นทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนที่เขาหวังดีก็ออกมาเตือนแล้วครับว่าให้เลิกพฤติกรรมกลางๆที่ผลักคนอื่นไปเป็นฝ่ายตรงข้ามเสียแต่ว่าสสพรรคนี้บางคนเขาก็ no สน no care แหละครับก็ยังมีการข่มขู่เหยียดหยามพรรคการเมืองอื่นๆแล้วก็มีการโจมตีแกมบังคับสวเรียกได้ว่าตลอดเช้ากลางวันเย็นเลยก็ว่าได้ครับแล้วการที่เขาทำพฤติกรรมกลางๆแบบนี้ลองคิดดูสิครับว่าใครจะไปโหวตให้เขาล่ะครับเสียงที่ได้รับเลือกมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้14ล้านเสียงนะครับแต่ก็ต้องย้ำว่า14ล้านเสียงยังไม่ใช่เสียงของคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะจัดตั้งรัฐบาลได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างที่หวังไว้คุณก็ต้องรวมเสียงของสสหรือสวให้ได้เกิน376เสียงตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
แต่เผอิญเขาทำไม่ได้ไงครับ ก็เลยมีคนออกมางอแงว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ผมอยากให้ทำความเข้าใจสมัยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ใช้ระบบรัฐสภาเป็นใหญ่ หรือว่า parliamentary supremacy ซึ่งก็เป็นรูปแบบประชาธิปไตย 100% อยู่แล้ว ซึ่งอาการงอแงหรือความเข้าใจผิดแบบเนี้ยมันก็มาจากวาทกรรมของนักการเมืองที่พลาดเกมการเมืองเองนี่แหละครับที่ออกมาดราม่าให้กองเชียร์ฝั่งตัวเองเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเกิดความรู้สึกจงเกลียดจงชังประเทศไทยซึ่งอาการแบบนี้นะครับจริงๆก็ไม่ต่างจากการโทษทุกอย่างโทษทุกคนหรือโทษไปถึงประเทศชาติแต่ว่าไม่เคยพูดถึงความผิดของตัวเองเลยทั้งที่มองจากดาวอังคารก็รู้ครับว่ากรณีหุ้นสื่อที่ดินหรือการแพ้โหวตในสภาพวกนี้เป็นเรื่องที่มาจากความผิดพลาดของตัวเองทั้งนั้นแต่กลับออกมาสร้างกระแสให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าพรรคของพวกเขาถูกกลั่นแกล้งและหนักที่สุดนะครับคือโดนใบสั่งจากเบื้องบนลงมาเพื่อไม่ให้เป็นรัฐบาลเนี่ยมันคือการสร้างวาทกรรมหาเป้าแล้วก็สร้างปีศาจขึ้นมาเพื่อใช้เบี่ยงเบนความผิดของตัวเอง
ปีศาจที่นักการเมืองพวกนี้สร้างขึ้นนะครับนอกจากจะเป็นพรรคการเมืองที่ไม่เห็นด้วยกับพวกเขาแล้วเนี่ยยังมีสวกกต.หรือว่าข้าราชการบางคนเนี่ยก็ถูกโยนความผิดครับสร้างให้เป็นปีศาจที่ถ่วงความเจริญของประเทศและยิ่งไปกว่านั้นนะครับนักวิชาการบางคนที่เชื่อได้ว่าน่าจะมีความสัมพันธ์กับพรรคนี้เนี่ยเขาก็เริ่มออกมาโยงสถาบันพระมหากษัตริย์ครับโจมตีใส่ความว่าที่พรรคพวกของเขาไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลก็เพราะว่าโดนใบสั่งมาจากเบื้องบนทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยในหลวงไม่สามารถแทรกแซงหรือว่าควบคุมการเมืองในสภาได้นะครับเพราะว่าระบอบรัฐสภาเป็นใหญ่ยังไงก็ใหญ่กว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้วครับพระองค์จะไปสั่งอะไรใครได้ แต่การที่เขาพยายามโยนความผิด สร้างภาพปีศาจให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเวลาที่ในหลวงถูกใส่ร้ายเนี่ยท่านไม่สามารถออกมาแก้ตัวได้
แล้วการพยายามชี้นำให้คนเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามหรือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นปีศาจเป็นต้นเหตุของความผิดเนี่ยสังเกตให้ดีนะครับรอบนี้คนที่ออกมาโจมตีเขามากันแบบลอยๆไม่มีหลักฐาน
ขอโทษนะคะ คือเขาเคยมีด้วยเหรอคะ
ที่ผ่านมาก็มีแต่คำกล่าวหาบิดเบือนเท่านั้นแหละครับแล้วรอบนี้นะครับพูดตรงๆเลยว่าฝ่ายวิชาการของพวกเขาเนี่ยน่าจะเขียนงานวิชาการใส่ร้ายเจ้าไม่ทันนะครับข้อกล่าวหาเบื้องสูงเนี่ยก็เลยออกมาลอยๆมาก
แต่ก็แปลกนะครับ ขนาดไร้สาระขนาดนี้ยังมีคนเชื่อเข้าไปได้ยังไงครับ
แสดงว่ากองเชียร์พวกนี้เนี่ยต้องอาการหนักจริงๆ
ในทางวิชาการเนี่ยนะครับ นักการเมืองพวกนี้กำลังใช้การเมืองแห่งอัตลักษณ์ หรือที่เรียกว่า identity politics มาเป็นเครื่องมือในการผูกขาดประชาชนและความเจริญของชาติไว้กับพวกเขาครับทำให้เกิดการแบ่งเขาแบ่งเรา ใครเลือกผิดไปจากพวกฉันคือผิด ทำให้คนเชื่อว่ามีแต่พรรคของเขาเท่านั้นแหละครับที่จะพัฒนาประเทศชาติได้จริงพูดง่ายๆว่าเป็นการใช้การเมืองผ่านการทำ marketing เพื่อให้คนเชื่อว่าสินค้าเนี้ยดีจริง แต่ทีนี้คนที่เขารู้ทันเนี่ยครับเขาจะมองออกครับว่าพรรคเนี้ยไม่ได้ดีจริงอย่างที่โฆษณาแน่ๆแค่เอานโยบายพรรคมากางเรียงดูกันเป็นข้อๆนะครับก็จะรู้แล้วครับว่าทำจริงไม่ได้
เพราะฉะนั้นนะครับวาทกรรมจึงเป็นอาวุธสำคัญของพรรคนี้ที่ใช้ปั่นกองเชียร์ใช้หล่อเลี้ยงมวลชนไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งการอ้างว่าเบื้องบนสั่งลงมานิติสงครามหรือว่างบเลือกตั้ง 6,000 ล้านศูนย์เปล่าซึ่งถึงแม้ว่าจะมีหลายคนออกมาอธิบายข้อเท็จจริงล้มล้างวาทกรรมพวกนี้แต่ดูเหมือนว่าแฟนคลับเขาก็ไม่สนนะครับจะให้ทำยังไงครับก็คนมันรักไปแล้วนี่ครับพรรคพูดอะไรก็ต้องเชื่อไว้ก่อนลองดูนะครับหลังจากนี้จะมีวาทกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นอีกทุกวันเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงกระแสต่อไป
ชัดเจนนะครับว่าการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเลยเป็นแค่การอ้างเสียงของคนบางส่วนแล้วเหมารวมครับว่าเป็นประชาชนทั้งประเทศประชาชนเลือกแล้วทำไมไม่ฟังเสียงประชาชนต้องถามหน่อยครับว่าแล้วประชาชนที่ไม่ได้อยู่ใน14ล้านเสียงเนี่ยใช่ประชาชนคนไทยไหมครับแถมประชาชนที่พวกเขาอ้างเนี่ยนะครับสุดท้ายก็เป็นได้แค่เบี้ยหรือเครื่องมือเพื่อบรรลุผลทางการเมืองเท่านั้น
น่าสนใจนะครับว่ากว่า 20 ปีที่ประเทศไทยอยู่ในความขัดแย้งทางการเมืองแบบแบ่งเหลืองแบ่งแดงมานานมารอบนี้คนทั้งสองกลุ่มกับปรองดองสมานฉันท์กันชนิดที่ว่าอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นในครั้งนี้เพราะว่าพวกเขาเห็นตรงกันไงล่ะครับว่าถ้าปล่อยให้การเมืองวาทกรรมมีอำนาจรัฐขึ้นมาได้ประเทศไทยจะต้องพังพินาศอย่างแน่นอน